กอดเธอให้เนิ่นนานและให้ความทรงจำของวันวานทำให้เราได้กลับมารัก กัน ไม่ให้เธอไป จะเสียอะไรแค่ไหนยังไงเท่าไร เสียเธอไป ไม่รู้จะทนอ้างว้างได้นานโอเคเอาว่า เดี๋ยวไป
อ่า
ดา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  ดาดาดา ดาดาดา ดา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  ดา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  แต่ละที ที่เธอ บอกลาจากฉันไป เพราะอะไรเหตุใดไม่เข้าใจ ว่าทำไมต้องมาทิ้งกัน อยากจะดึงรั้งเธอ กอดเธอให้เนิ่นนานและให้ความทรงจำของวันวานทำให้เราได้กลับมารัก กัน ไม่ให้เธอไป จะเสียอะไรแค่ไหนยังไงเท่าไร เสียเธอไป ไม่รู้จะทนอ้างว้างได้นานแค่ไหนไม่ให้เธอไป บอกฉันสักคำเพื่อขอให้เธอไม่ไป เสียเธอไป ไม่รู้จะทนอ้างว้างได้นานแค่ไหนแค่เพียงเธอไม่ไป รักใคร ดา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  กว่าจะรู้ก็สายเกินไป กว่าจะรู้ก็สายเกินไป กว่าจะรู้ ก็สายเกินไป กว่าจะ ก็สายเกินไป ดาดา ดา เราไม่มีเพลงถามเนี่ยอีกหน่อยอีกหน่อยอีกหน่อย
จบยังจบยัง เพลงอะไรชื่อเพลงอะไรเมื่อกี้
รักแท้เลยแถม
เมื่อกี้ชื่อเพลงว่า
ไม่ให้เธอไป
ไม่ให้เธอไปไปไหน
เอาครับ มันจะบอกลาเพราะดึงกลับมา
ไม่ให้ใครไป
ไม่ให้เมียเก่าไป
เหรอ
แต่นี่แถมด้วยเวอร์ชั่น
เมียเก่าชื่ออะไร
รักแท้ ทำหลายคน
หลายคน
แต่เดี๋ยวตรงนี้จะถามเพราะหลายคนทำไม่ดีต้องเพลงนี้ทำไม่ดี
ต้องมอบเพลงนี้ให้เขาเลย
เอาเพลงนี้
ไม่ให้เธอไปเลย
ไม่ให้เธอไปมือ
เดี๋ยว